จากทุ่งนามาถึงDust2 แฟรงค์ในชีวิตจริงหรือในเกม ก็บ่เคยแพ้เด้อ โตมากับหมัด บ่ได้โตมากับหนังสือ มื้อหนึ่งเคยต่อยจนซอยต้องปิดไฟ แต่บ่ใช่ คนเลว แค่โลกมัน เฮ็ดให้ดุ ตอนนี้อ้ายคือคนที่ใจ มั่น อ้ายแฟรงค์ จากศรีสะเกษ บ่แม่นเล่น ๆ CS2 ยิงหัวทะลุ เก่งบ่แพ้ ใครในเซิฟ วัยรุ่นเคยเกเรแต่ใจจริงคือฮีโร่ บ่ได้โชว์ บ่ได้เฟค CS2 คือสนามรบที่อ้ายโชว์ของ MVP แทบทุกรอบ ไผปะทะคือต้องลองของ ยิงหัวสะอาดเหมือนล้างใจด้วยน้ำเบียร์ แต่หลังเกมอ้ายกอดแม่แน่นทุกเทียร์ บ่มีคอมแรงแต่ฝีมือมันล้น บ่มีสตรีมแต่ทุกแมตช์มันดังสนั่นคน ชีวิตจริงเหมือน T side ต้องบุกต้องฝ่าแต่ใจอ้ายคือ CT มีวินัยบ่หลบหน้า อ้ายแฟรงค์ จากศรีสะเกษ อ้ายแฟรงค์ จากศรีสะเกษ บ่แม่นเล่น ๆ CS2 ยิงหัวทะลุเก่งบ่แพ้ใครในเซิฟวัยรุ่น เคยเกเร แต่ใจจริงคือ ฮีโร่ บ่ได้โชว์ บ่ได้เฟค แต่เดือดคือไฟโลโก้ เพื่อนเรียกบักแฟรงค์ยิงโหด ศัตรูเจอแล้วเหงื่อตก ยิงหัวเหมือนแจ็คโคตแต่ชีวิตจริงก็ใช่แค่เกม อ้ายสู้กับปัญหาแบบ real life no shame เคยต่อยเคยโดนไล่ แต่บัดนี้เข้าใจอ้ายหยิบเมาส์แทนหมัดและก็ใจ ไปไกลเป้าหมายก็คือฝันอยากเป็นโปรในทั่ว ศรีสะเกษก็คือบ้านอ้ายที่อ้ายสิพาให้ทั่วโลกรู้จัก จากเด็กนอกสายตาสู่ตำนาน CS2 เคยมีเรื่องแต่ตอนนี้มีแต่เรื่องราวที่น่าเบิ่ง บ่ต้องเปลี่ยนเพื่อใครแค่เปลี่ยนเพื่อตัวเองอ้ายแฟรงค์ขอครึ่งแรงในชีวิตจริงทุกเพลง อ้ายแฟรงค์ จากศรีสะเกษ บ่แม่นเล่น ๆ CS2 ยิงทะลุหัวเก่งบ่แพ้ใครในเซิฟ ถ้าเธอเคยดูถูกก็แค่รอดูตอนสุดท้าย อ้ายถึงเคยเกเร แต่ตอนนี้โหด ทั้งใจและปลายเมาส์ ทั้งใจและปลายเมา ทั้งใจและปลายเมา ใจและปลายเมา ใจและปลายเมา ปลายเมา ปลายเมา